ความสวยงามให้ล้านเลยนี่ไงสวยงามให้เต็มล้านแต่ว่า สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติหนึ่งเท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึงสามเท่ากันเลยแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิว Ranger ตัวเก่าอีกเช่นเคยหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ทำการรีวิวเจ้าตัวของโมลิลันคาราเต้ไปบอกได้เลยว่ามีหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบเยอะมากๆและที่สำคัญเลยหลายๆคนก็คอมเมนต์มาอยากให้ผมรีวิวตัวนั้นตัวนี้เยอะจริงๆและในคลิปนี้เนี่ยผมดันบังเอิญมี Ranger ตัวหนึ่งที่คนดูท่านหนึ่งเนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่า ถ้าอยากจะให้สุดเนี่ยก็ต้องลาโอแล้วไหมผมบอกได้เลยว่าถ้าผมมีเนี่ยผมจัดให้อย่างแน่นอนและคลิปนี้ผมดันมีไงผมก็เลยหยิบจับเจ้าตัวของราโอมาเล่นอีกครั้งก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันสำหรับเจ้าตัวของราโอเนี่ยมาจากโคลโบหมัดดาวเหนือเองซึ่งเป็นโคลโบที่เก่ามากๆแล้วและตัวนี้เนี่ยเป็นตัว meta สุดโกงเลยแหละสำหรับยุคแต่ก่อนและตัวนี้บอกได้เลยว่าใครไม่มีเนี่ยตก meta กันยับเลยเพราะตัวนี้ skill มันโกงมากๆและ damage เนี่ยแต่ก่อนคือเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสายพลัง ถ้าเทียบกับยุคนี้เนี่ยก็น่าจะพอๆกับกินโทคิเลยแหละอ่ะสำหรับเจ้าตัวของราโอชื่อเต็มชื่อว่าราโอราชันผู้พิชิตนั่นเองซึ่งสามารถอัปเกรดได้เพียงแค่ร่างแปดดาว Super Master เท่านั้นไม่สามารถอัปเกรดเป็นร่าง Ultra หรือร่าง Hyper ได้ก็ถือว่าแอบเสียดายเหมือนกันแหละก็อยากให้กลับมาอีกครั้งแล้วก็ให้มันอัปเกรดได้ถ้ามันอัปเกรดได้เนี่ยผมว่ามันเทพแน่นอนแหละและเซตเกียร์ที่ผมติดให้นะถ้าผมเอาไปเล่นในยุคนี้บอกได้เลยว่าเจ๊งแน่นอนอ่ะแถวบ้านผมเรียกว่าเละเป็นโจ๊กอ่ะโอ้โหคือ ใส่เซตแบบนี้ไปผมว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิ้มหวานแน่นอนเลยแหละสำหรับเกียร์เซตนี้สำหรับเกียร์ที่ผมติดให้เนี่ยชิ้นแรกจะเป็นปืนอีวาเกเลียนชิ้นที่สองเนี่ยจะเป็นหมวกเหล็กลาโอแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นที่ประดับผมของหุ่นกระบอกไต้หวันหรือว่าที่ประดับผมของซูนกยักษ์นั่นเองซึ่งผมเนี่ยใส่เกียร์เซตนี้คือแต่ก่อนเนี่ยเก่งมากๆแต่ยุคนี้คือโอ้โหก็อย่างที่เห็นเลยว่าพลังโจมตีของเขาเนี่ยอยู่แค่ สองแสน พลังชีวิตเนี่ย ถึงล้านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ว่าโอ้โหเป็นตัวที่เปราะบางจริงๆแหละถ้าเราอยากจะเล่นในยุคนี้เนี่ยยังไงเราก็ต้องใส่เกียร์ให้มันสุดอยู่แล้วแหละเดี๋ยวคลิปนี้เราค่อยไปเปลี่ยนเกียร์ละกันเรามาดู skill กันก่อนว่า skill ของราโอเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ skill เขามีแค่ skill เดียวก็คือเทนโชฮอนเลสึนั่นเองสำหรับ skill นี้จะเป็นการยกเลิกระยะภาวะอมตะของศัตรูแล้วก็จะเป็นพลังโจมตีคูณ สองพันสี่ร้อย ลงในพื้นที่เอาง่ายๆคือจะเป็น skill ทะลุอมตะบวกกับ ความเสียหายพื้นที่ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองบอกได้เลยว่าแรงมากๆสำหรับเจ้าตัวของราโอเดี๋ยวเรามาดูกันที่ค่า status กันหน่อยละกันว่าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ผ่านมาแล้วผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าสิบปีอะเรนเจอร์ตัวนี้โอ้โหคือเก่าจริงๆอะสำหรับระยะโจมตีเรนเจอร์ตัวนี้ยืนจุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านั่นเองเป็นตัวที่อยู่ในระดับกลางๆกันเป็นสายพลังที่ค่อนข้างที่ยืนอ่ะห่างป้อมนิดนึงอ่ะก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ส่วน cooldown skill เนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหน้อยจริงๆ cooldown อยู่ที่สี่วินาทีสำหรับ skill ที่เขาให้มาและที่สำคัญเลยเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยให้ค่าต้าน skill เดิมมาที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บางตัวในยุคนี้เนี่ยแทบจะไม่ให้มาเลยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยดันให้มาสร้างงานเลยและระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่ของเขาเนี่ยอยู่ที่หกวินาทีและแร่ธาตุใช้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ทำไมผมถึงไม่ให้ดูค่าพลังโจมตีกับค่าพลังชีวิตเอาง่ายๆคือถ้าดูเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องเรียกว่าค่าพลังโจมตีกับค่าพลังชีวิตเลยอะเทียบกับตัวสี่ดาวในยุคนี้ยังได้เลยคือค่าพลังโจมตีเขาให้มาอยู่ที่ แปดหมื่น พลังชีวิตให้มาอยู่ที่ สองแสน คือมันน้อยเกินนะคนดูผมก็เลยมองโบไปเลยอะสำหรับค่าตรงนี้เอาง่ายๆเรนเจอร์ตัวนี้มันเก่ามากๆแล้วถ้าเราอยากจะเล่นเดี๋ยวผมขอตัวเปลี่ยนเซตเกียร์เซตนี้ก่อนละกันเอาละตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเซตเกียร์ให้กับลาโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเซตเกียร์ที่ผมติดให้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็นค่าพลังโจมตีกายให้กับเรนเจอร์ตัวนี้นั่นเองเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยค่าพลังโจมตีเดิมมันให้มันน้อยมากๆถ้าผมไม่ยัดค่าพลังโจมตีกายให้มันสักสองจุดเนี่ยผมว่ามันเล่นไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยว่าตัวนี้ damage มันจะหนักหน่วงขนาดไหนกันเดี๋ยวเรามาลองดูกันที่ด่านที่สามร้อยเก้าสิบหกกันเลยว่า damage เจ้าตัวของราโอเนี่ยณปัจจุบันนี้ damage มันยังแรงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันแร่ธาตุผมว่าใช้ไม่ค่อยเยอะผมก็เลยใส่เป็นเซตประมาณนี้แต่ถ้าผมเอาไปเล่นจริงจังเนี่ยผมต้องปรับเปลี่ยนเกียร์อีกเยอะเลยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรามาแค่ทดสอบเท่านั้นไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า damage skill โอ้โหยังไม่ทันเลยลูกพี่เอาหน่อย damage skill เปี้ยงนี่ไง damage แรงไหมครับโอ้โห damage ขนาดเจ้าเห็ดยังไม่ไม่ตายเลยโอ้โหนี่ไงแซลลี่ไอดอลคือ รับจบหมดเลยเปียงเปียงนี่โอ้โหผมให้ล้านเลยแหละสำหรับ skill damage ตรงนี้เนี่ยความสวยงามให้ล้านเลยนี่ไงสวยงามให้เต็มล้านแต่ว่าความเปราะบางเนี่ยโอ้โหกินขาดเลยตัวนี้เปราะบางสูงมากๆแต่ damage โดยรวมเนี่ยเท่าที่เราดูแล้วผมว่าไม่ได้แย่เลยนะและที่สำคัญคือหลบ skill ได้ด้วยสำหรับเจ้าตัวของราโอนี่เดินมาแล้วโอ้โหกองทัพราโอผมนี่ไงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเป็นไงล่ะซัดทีมีหายอ่ะโอ้โหแรงจริงๆสำหรับเจ้าตัวของราโอเอาล่ะเดี๋ยวไปลองทดสอบกันเรื่องของระยะ skill กันหน่อยว่าเจ้าตัวของราโอเนี่ยณปัจจุบันนี้มันจะมีการข้ามหรือเปล่ามาทดสอบกันที่ด่าน สี่ร้อยเจ็ด มาดูกันว่าระยะ skill เจ้าราโอเนี่ยจะเป็นยังไงจะลึกหรือเปล่าและจะมีการข้ามไหมเราก็มาดูกันเลยแล้วกันถ้ามันมีการข้ามเนี่ยเดี๋ยวผมยัดเกียร์เซตเทพให้มันเลยมา มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนี่ damage เปี้ยงโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาผมว่าไม่ธรรมดานะตัวนี้ตะกี้ผมเห็นมันซัดมาถึงเจ้าตัวนี้เลยอะ เฮ้ย เอาโหกินโทคิ กินโทคิแย่งซีนลาโอผมหมดเลยตอนนี้เนี่ยโอ้โหลาโอผมเดี้ยงหมดแล้วโอ้โหกินโทคิ เองจะมาแย่งซีนไม่ได้กิน ให้ลาโอเฉิดฉายหน่อยถึงแม้ว่าปีนี้จะเป็นปีของนายก็เถอะโอ้โหแต่ว่าให้ลาโอได้เฉิดฉายบ้างก็ได้เปี้ยงเป็นไงล่ะนี่ไงลาโอโอ้โหไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าตัวสมัยก่อนเนี่ยเอามาเล่นในยุคนี้ยังเล่นได้อยู่เอาละรอบนี้เดี๋ยวเราจะเอาลาโอเนี่ยไปลอง test กันในสนาม พี วี พี กันหน่อยว่า พี วี พี เนี่ยมันจะตึงมือหรือเปล่าทีมที่เราได้ทำการคัดสรรมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมได้ทำการเอา Ranger ตัวเทพของผมเนี่ยมาช่วยเหลือเจ้าทงลาโอทั้งหมดสี่ตัวเรามาดูกันเลยว่าในลีกนะตอนนี้เนี่ยเราจะสู้ใครได้หรือเปล่ามาดูกันที่ทีมแรกกันเลยละกันทีมแรกที่เราเจอเราเจอกับบอสคนนอกกฎหมายแล้วก็มีตัวบินด้วยแบบนี้ผมขอรีก่อนละกันเพราะผมไม่ได้เอาตัวกันบินมาทีมต่อไปมีตัวบินหรือเปล่าทีมนี้ไม่มีตัวบินผมคิดว่าเราน่าจะพอสู้ได้อยู่มาดูกันเลยว่าห้าตัวนี้จะเฉิดฉายหรือเปล่าโดยเฉพาะเจ้าตัวของราโอมามาดูกันว่าราโอเนี่ยจะทำเกมได้หรือเปล่าจะ top form ไหมเกมนี้ปล่อยลาโอไปแล้วนี่ไงโอ้โหออร่ามันขึ้นเลยใครเจอผมตีเนี่ยบอกเลยว่ามีเครื่องนี่ลาโอเป่าไปแล้วโอ้โหยังยืนได้ด้วยนะประเด็นน่ะแต่โดนเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ไปแล้วผมว่าผมน่าจะต้องเอาน้องมาซิลมาช่วยเล่นแหละแต่ไม่เป็นไรผมว่าแค่นี้เราก็น่าจะสู้ได้แล้วแหละเรียบร้อยทีมแรกเราชนะมาได้แบบ easy เลยโอ้โหคือห้าตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆอาที่สำคัญเนี่ยที่ผมเอาห้าตัวนี้มาเล่นก็คือมันชนะง่ายที่สุดแล้วแหละรอบก่อนเนี่ยผมเอาเจ้าตัวของน้องมาซิลมาเล่นถามว่ามันชนะง่ายไหมมันก็ง่ายแต่ว่าทีมเซตนี้ผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายที่สุดแล้วแหละเพราะเป็นทีมตัดแร่คู่กับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะทีนี้เรามาเจอกับบอสคนนอกกฎหมายเซตอีวาเกเลียนแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนและที่สำคัญเลยเนี่ยตัวรอบข้างของเขาก็เก่งด้วยถ้าผมตีเนี่ยมีสิทธิ์ที่ผมจะแพ้สูงมากๆแต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละอยู่ที่ว่าเราจะกดตีหรือเปล่าผมเนี่ยไม่ท้ออยู่แล้วเพราะผมตีตลอดครับมามาดูกันว่าระหว่างลาโอกับทีมนี้เนี่ยใครจะอยู่และใครจะไปผมคิดว่าลาโอผมก็ไม่น้อยหน้ามาแล้วมาดูกันเลยว่าลาโอเราจะสู้ได้หรือเปล่าสำหรับเกมเกมนี้แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยจากสถานการณ์แล้วเราต้องใช้ไอเทมหน่อยแล้วแหละถ้าไม่ใช้ผมคิดว่าลาโอเราน่าจะสู้ไม่ได้เป็นไงล่ะจังหวะนี้ ล่วงไหมเจอลาโอผมซัด damage แบบนี้โอ้โหตัวบินเคกแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับเป็นไงล่ะห้าตัวปะทะห้าตัวและที่สำคัญผมเอาลาโอมาเล่นด้วยอ่ะ ผมว่าถ้าดู replay เนี่ยยังไงก็มีเคืองแน่นอนลีกเพชรสองสมัยนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ตึงแล้วนะแต่ว่ามันจะมีสักกี่คนล่ะที่หยิบลาโอมาเล่นในลีกนี้อ่ะโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆและที่สำคัญเนี่ยคือเกมตั้งรับของผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะชนะรัวขนาดนี้อ่ะโอ้โหมาแล้วมาดูกันที่เกมที่สามละกันว่าจะ top form เหมือนเดิมหรือเปล่าเกมนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะยืนได้ผมขอรีหาทีมที่พอสู้ได้ก่อนละกันเอาที่ไม่มีตัวบินกับไม่มีตัวพวกตัวกันบินละกันผมจะได้สู้ได้ง่ายมาแล้วมาขอดูโอ้โหทีมนี้มีตัวกันบินด้วยผมคิดว่าถามว่าเราสู้ได้ไหมเกียร์แบบนี้ก็โอ้โหจิ๊บจิ๊บอะครับแบบนี้รอบนี้จะสู้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็มาดูกันเลยละกันผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะสู้ได้ง่ายกว่าเกมตะกี้เยอะเลยเพราะว่าเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเซตเกียร์เปราะบางยังไงทีมเราก็น่าจะยิงล่วงได้แบบชิวๆอยู่แล้วแหละจะชิวหรือเปล่าเนี่ยเกมนี้อ่าตอนนี้รูปเกมเนี่ยเท่าที่ดูแล้วผมคิดว่าทีมเราเหนือกว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละแบบขาดลอยเลยเอาง่ายๆคือกินขาดอะนี่ไงเป็นไงล่ะเรียบร้อยครับเกมนี้ชนะแบบ จี จี Easy เลยเพราะลาโอนะเนี่ยถ้าไม่มีลาโอผมว่าไม่น่าจะทำได้แหละก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ละกันถ้าผมมีเรนเจอร์ตัวนั้นเดี๋ยวผมจะหยิบมารีวิวให้แน่นอนอย่างเช่นเจ้าตัวของลาโอเนี่ยผมมีผมก็เลยหยิบมารีวิวแต่ว่าบางตัวผมไม่มีเนี่ยผมต้องขออภัยคนดูล่วงหน้าไว้ก่อนละกันผมอาจจะทำคลิปไม่ได้หากผมไม่มีก็ประมาณนี้ส่วนใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเนี่ยและอยากจะได้ในราคาที่ประหยัดมากๆผมก็ขอแนะนำว่าไปเติมก็ได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษหรือว่าอยากได้แพ็กเกจไหนเนี่ยก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยส่วนใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้มก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ละกันถ้าผมมีผมจะหยิบมารีวิวให้แน่นอนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ